ครับวันนี้มันก็จะมารีวิว skin ลูกซองหัวกะโหลกนะฮะนี่ครับ เออเดี๋ยวอันนี้คือช่อง M อันนี้คือช่อง M M O Studio นะฮะเอ้ย O M Studio ขออภัยครับ โอเคเราไปดูกันเลยวู้ฮู้ ไปกันเลย เดี๋ยวหนึ่งนะรอห้องแป๊บนึง ผมจัดอันดับเลยนะ เนี่ยจัดอันดับ โอเคเข้าละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมกันเลยนะฮะ <coughs> นี่นะเดี๋ยวผมก็ขอซื้อเป็นปืนรัวนะกัน G G สิบแปดใช่ปะปืนเนี้ย โอเคใช่ปะโอเคครับเดี๋ยวผมจะใช้ G สิบแปดนะฮะ ไปเล่นกันเลย <coughs> ถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยนะคะเพราะว่าผมก็เพิ่งฝึกเล่นแล้วกันรหัสผมหายนะฮะ ไม่ ไม่รู้มันเป็นยังไงอะ เข้าหัวนะฮะ เข้าหัวนะฮะ ผมงงนะเมื่อกี้ผมหลอน
เวลาดูในโทรศัพท์ที่เครื่องที่เราถ่ายคลิปอ่ะ
อุ้ยผมดาวอ่ะ
มัน มันอาจจะเอ่อดูแบบมึนหัวนิดนึงนะเพราะว่า
ผมดาว
เพราะว่าขาตั้งกล้อง
อืม
ขาตั้งกล้องอ่ะอันนู้นมันปีแบบอันยาวใช่ไหมเรายังไม่ได้เอาอันสั้นมานะอันสั้นๆนะของพี่ว่าเราตอนนี้พี่ตื่นแล้วรอให้พี่หลับก่อน แอบเดี๋ยวค่อยแอบเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะฆ่านะคะเพื่อว่าเก็บเก็บเงินนะฮะมันอยู่ไหนวะ ด้านบนปะ แตกนะฮะ โอ้ไหนลูกซองแล้วเนี่ยได้แล้วได้แล้วครับ แต่มันแพงนะซื้อไอ้บอมา
กี่คิวแล้ว
สามคิวอ่ะ อืม ลูกซองหัวกะโหลกก็อัตราการยิงหนึ่งนะคะไม่ลดอะไรนะฮะอัตราการยิงหนึ่งนะใครๆก็รู้แหละ รู้ไหมทำไมผมมารีวิวครับเพราะว่าผมเออผมไม่ผมไม่รู้นะคะว่าช่องอื่นเขารีวิวกันยังแต่ผมก็เพิ่งมารีวิวนะผมขออภัยนะ เอาเขาออกกันเหรอสองคนเขาออกอ่ะเขาออกสองคนอ่ะดูดิ เนี่ยครับสองคนเนี้ยเขาออกไม่เป็นไร ร้อยร้อยเขาลงมา ผมไม่กล้าผมผมแบบเล่นผมยิงไม่ค่อยผมยิงไม่ค่อยแม่นอะลูกซองอะผมแบบไม่ได้อะ น่าจะไม่ได้นะ ไม่มีเกาะด้วยตัวบาง แต่คลิปหน้าผมก็จะมารีวิวลูน่าไลนะฮะ ดูนั่นนะ
โจ้กินหน้าเหรอ
นั่นไงคุณเห็นแล้วผมแล้ว เจ็บมาก เข้าหัวนะ
แรงมาก
แรงมากนะฮะนัดเดียวนะ เอ้ยผมผมขอทิ้งปืนก่อนเดี๋ยวให้ทิ้งปืนให้เพื่อนนะเพราะว่าผมจะเล่นซองทั้งสองกระบอกเอ้ยไม่แค่กระบอกเดียวพอ เออผมจะทิ้งปืนให้เพื่อนนะฮะเพราะว่าปืนนี้ผมไม่ต้องใช้เพราะผมมารีวิวนะฮะเอ้าทำไมมันทิ้งไม่ได้วะ
แต่อะไรเหรอ
ทิ้งได้ละ ทิ้งให้เพื่อนไป ผมเราไม่ผมไม่เอานะฮะ ไป ตอนนี้เขาอยู่ด้านหน้านะเห็นไหมที่ต้นมะพร้าวอ่ะ เรียบร้อย ผมผมอันนี้คือข้อแนะนำของผมนะถ้ายิงได้แล้วเราเราต้องรีบซ้ำนะฮะเพราะว่าถ้าไม่รีบซ้ำอ่ะเดี๋ยวถ้าเราดาวเดี๋ยวเขาจะมาชุบนะฮะโอเคเราจะเราจะอดคิวนะฮะ อันนี้ก็แรงมากเลยนะแบบสองนัดอ่ะ เออ เอ็ม พี ผมเก็บได้ปะ เก็บไปแล้วกันป้องกันตัวไว้ โอเคชนะแล้ว เดี๋ยวค่อยทิ้งให้เพื่อนนะ ตอนนี้ผมก็ห้าคิวนะเพื่อนหกคิวนะเขา เขาไม่รู้ไปหาคนที่ไหนผมไม่รู้เหมือนกัน มาซองสองกระบอกเลย คุณนะวะ อุ้ย ชั้นบนแน่เลยชั้นบนชั้นบนชั้นบน ชั้นบนแน่แน่ชั้นบนแน่แน่ ผมมาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว อยู่ไหน เอานี่ไงเจอละ
รอด้วยรอเล่น ตามมาที่คน เก้าเลยที่ได้ดู นอนรถรอเลย เราไปบ้าน คนดูแลไปก่อน
อู้เจ็ดคิวเท่ากับเพื่อนเลยอะ เจ็ดคิวนะฮะเข้าเท่ากับเพื่อนเลยนะแต่ว่าเนี่ยผมเตะอันเนี้ยครับ ผมเอออันเนี้ย damage เยอะกว่านะก็คือผมผมได้นะ เอ็ม วี พี โอเค
จบคลิปเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย